โยเดวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Star Wars Hunter นะเป็นเกมแบบว่าแนวคล้ายๆกับตัว Star Wars Battlefront นะท่านผู้ชมนะในคอมนะแต่ว่านี่เล่นบนมือถือนะครับโคตรตรึงโคตรมันโคตรสนุกนะมี skill ให้ใช้นะฮะมีตัวละครหลากหลายนะครับมีเจดงเจไดด้วยนะท่านผู้ชมนะตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลยเอาดิเอาดิน้องเอาดิเอาดิจัดเลยยิงเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะท่านผู้ชมนะใครอยากโหลดก็ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแต่ต้องย้ายไปใน store ของออสเตรเลียนะครับถึงจะเล่นเจ้าตัวเกมนี้ได้นะท่านผู้ชมนะแม่งไอ้โดนดึงว่ะโอ้ยเจไดมันตึงอยู่นะไอ้นี่เจไดหุ่นยนต์ด้วยว่ะเอาว่ะเดี๋ยวเราไปหาซุ่มยิงเนียนๆก่อนแล้วกันนะเฮ้ boy เอาดิเอาดิ จุ๊บเม่งจุ๊บเม่งมีอะไรจุ๊บเม่งมีอะไร นี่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  ยิงระยะไกลยิงระยะไกลชิวๆระยะไกลชิวๆโอ้ปืนมันดีดอยู่นะมีปืนดีดด้วยนะคนดูนะ เอาดิ เอาดิเอาดิน้องเอาดิน้อง โอ้ระยะไกลแม่งยิงไม่ดีเลยว่ะ เอาตาย <laughs> ยิงตายได้ไงวะเฮ้ยเจไดไอ้นี่เจได เฮ้ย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 เอาดินี่เป็นไงล่ะอัดด้วยปืนกลรัวๆโคตรตรึงตรึงเปียะ เรียกพวกมาช่วยยิงครับคนดูนะ นี่มาแล้ว อาตีเรากดอาตีได้ยานะคนดูนะอาตีอยู่ตรงกลางด้านล่างนะครับคนดู ก็มาดิก็มาดิเฮ้ยอ้าวโหตก เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวเรามาฮิวเลือดก่อนคนดูเฮ้ยเราเป็นหัวหน้าหน่วยนะคนดูโคตรตรึงโคตรเปรี้ย เอาดิเอาดิ มันวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันชอบชนมันมีเกาะดา มีเกาะดาเนี่ยหนุ่ม Commander เฮ้ยโอ้โห เอาวะเอาวะเจไดแม่งเก่าจังวะ เจไดแม่งเก่าจังวะ ยิงเข้าดอกละ9เองก็กูจะแตกกันเนี่ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
อ้าวล่วงไอ้เหี้ยหมอบ <laughs> โอ้ตรงนั้นโคตรเยอะตรงนั้นโคตรเยอะ ถ้าเราเปิดก่อนยิงมันจะยิงไม่ค่อยแรงนะคนดูนะ รัดเลย มึงจะตอกสดๆเสียบสดๆไปนะหนุ่มโคตรตรึง หุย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  ตอกสดๆเสียบสดๆเลยเด้ตอกสดๆเสียบสดๆเลยเด้โคตรตรึงโคตรตรึง สวยสวยสวยเพื่อนดันมันไปดันมันไปสวยสวยสวยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะไอ้หนุ่มนี่เอาเรื่องว่ะ มึงเปิดเกาะทำไมเปิดเกาะทำไมเปิดเกาะทำไม ไปไหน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  นี่ยิงลากหัวลากหัวจะเข้าแรงนะคนดูนะ ยิงแบบตอกสดๆเสียบสดๆเปิด ulti เลยเด้ ตอกสดๆเสียบสดๆเลยเด้เปิด ulti Come on bro come on bro เฮ้ย เอาดิเอาดิมีพวกเยอะครับน้องขอร้องว่ะเถอะว่ะ ผมมีสายฮิวด้วยว่ะ ตึงตึง support สาย support อันนี้มันเก่าอันนี้มันเก่าสวยสวยสวยเพื่อนโอ้โหฝั่งเราแม่งตึงเปี้ยเลยน่ะ <laughs> โคตรตึง เออตึงจัดเลยพี่โคตรหล่อเลยครับพี่โอ้ยืน act หล่อ act ตึงกันเต็มเลยว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ continue ฮะเฮ้ยรับของโหเลเวล4ได้อะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะโอ้ ไว้ให้กรูกรูนั่งแน่นอนเลยนะอันนี้มันบอสเหรอ กรูกรูไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้สิถ้าเราจะรับของเราต้องรับฝั่งไหน นี่700โอเค โว้300เครดิตนะเอาทำอะไรได้วะ โอ้หนาวโอเค ability point นะฮะ มาดูซิอ๋อสามารถที่จะอัพได้โอเค เออ battle shield ได้ว่ะโอเคเราอัพเลยอันนี้อัปเกรด อัปเกรด skill เราได้นะ skill ของเรานะครับท่านผู้ชมนะ สตอนนะครับแล้วก็ support core โอเค โอ้เอาเรื่องว่ะเกมนี้ นี่โอ้มีตัวหลายตัวเฮ้ยมีตัวใหม่ไซน่ามาโอเคเราต้องลองเล่นซะแล้วคนดูนะ อยากได้เจไดอะเจไดยังไม่มาเลยว่ะเจไดผมอยู่ฝั่งเนี้ย นี่ เฮ้ยอันนี้มันซิด โอเคไปลองกันเลยดีกว่าคนดูตึงเปรี้ยเลยเด้เริ่มเลยนะครับคนดูมันมีหลายโหมดนะอันนี้เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยนะท่านผู้ชมนะสนุกนะครับ ที่จริงเกมนี้มันเปิดมานานแล้วแหละนะเปิดมานานในที่นี้คือหมายความว่ามันเปิด test ในช่วงปี 2022 แล้วรอบหนึ่งนะผมได้เข้าไปร่วมทดสอบนะแต่รอบนี้เขา มาเปิดในส่วนของ store ออสเตรเลียนะฮะท่านผู้ชมอันนี้เปิดแบบเป็นทางการเลยนะไม่ได้แบบว่าเปิดแบบว่าในส่วนของ ทดลองเล่นนะท่านผู้ชมนะนี่เปิดอย่างเป็นทางการนะ ไม่ใช่ beta แล้วนะรอบนี้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมาแล้วว่า ปืนสั้นซะด้วย ปืนสั้นเจ็บใจจี้ไปได้ลุย ว้าว very nice เฮ้ยโอ้โห ตัวอะไรฮะ โกตรึงโกตรึง โอ้ยมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ นี่เฮ้ยโอ้โห อยู่ระเบิดไปครับ เอาดิเอาดิสวยหัวแตก นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนไปเก็บเลือดคนดู โกตรึงโกตรึงเอาว่ะเก็บเลือดมาแล้วนะ โอ้เราสามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้ด้วยนี่คนดูใช่ไหม อ๋อโอเคเราเป็นตัว support นี่มาคนดู เอาดิเอาดิ สวย โยนเลือดครับฮิวให้ตัวเองก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้กระโดดโอ้กระโดดอันนี้ได้ด้วยคนดูกระโดดหลบได้โอเค สวยสวยสวยมาเฟรนโบโอ้โหเยอะเยอะ กูล่วง วันนึงผมปรับ skill มาใส่ตรงนี้ดีๆก่อนดิ โอเคนี่นี่นี่โอเคไว้แบบกระโดดลบ dash ลบนะคนดูนะ ไปไปโอ้ยทำไมพวกเราตายบ่อยจังวะ เฮ้ย เอาดิเอาดิสวยสวยสวย เอาดิก็ยิงโหดอยู่นะก็ยิงโหดอยู่นะนี่ปักธงปักธงฮิวเลือด โอ้ยโอ้โหทำไมฝั่งเรามันโอ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่มีใครมาช่วยเลยเลยเหรอไอตัวนี้มันเป็นตัว support นะคนดูนะผมไม่ควรอยู่กับนั่นอย่างงี้นะผมควรไปอยู่กับเพื่อนว่ะ ไปไม่ควรโอ้ไม่ควรมาบู้เดี่ยวเลยตั้งแต่แรก ไอเครื่องยิงเลเซอร์ เอาไปไหนไปไหน เฮ้ยห่านี่มันฮิวเลือดโอ้โห อย่าน้องอย่าสวย ยิงอัดยิงอัดไปก่อน ยิงอัดยิงอัดเนียนๆสวยสวย เฮ้ย เฮ้ยจะตาย ใจเย็นเพื่อน เอาดิเอาดิปักธงฮิวปักธงฮิว สวย ปักธงฮิวปักธงฮิว สวยเพื่อน เฮ้ย สาย support สาย support สาย support สวยเพื่อนสวยเพื่อนได้อยู่12 12โยนฮิวโยนฮิว โอ้โคตรรัวโคตรรัวเฮ้ยโอ้โหกระโดดลบ โดดลบชิวๆโยนฮิวฮะ มามุมเข้ามา โดดลบก่อนโดดลบก่อนสวยสวยสวยโยนฮิว เอาว่ะเอาว่ะก็มาดิก็มาดิ โยนฮิวโยนฮิวสวย โยนระเบิด ตายรอบนี้สวยเพื่อน ไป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  เอ้ยเอาว่าเอาว่ายิงตึงยิงตึง ปักธงฮิวก่อนปักธงฮิวสวยฮิวเลือดรัวๆ ดันไปเลยพี่ สวยพี่ สวยโอ้โหเอาว่ะโอ้โหแม่งตึงอยู่นะตัวฮิวอ่ะเฮ้ยตัวฮิวแม่งตึงจัดอยู่ถ้าเรากด combo ได้ดีๆอย่างเช่นฮิวเลือดแล้วปักธงฮิวยิงเลือดปักธงฮิวอย่างเงี้ยโอเคเลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เอาว่าเอาว่าเอาว่ามันคนดูโหอัพเวลศาสซี มี season มี challenge อะไรให้เราเล่นด้วยนะคนดูเฮ้ยผมอันนี้ดีกว่า อัพ ผมอยากเล่น Sentinel ผมอะ Sentinel ก็โหดอยู่นะ มา ต่อเลยเด็กครับวนยาวๆครับกดยาวๆกดวนๆ เฮ้ boy nice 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 เอาวะเอาวะ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ย มา Sentinel ครับ select เลยรอบนี้ เฮ้ boy เอาวะเอาวะ มาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดู easy bro ไปลุย เฮ้ boy ไปรอบนี้เราต้องนี่นะคนดูเนี่ย เปิดโล่เปิดโล่ ไอ้โล่ผมสามารถสะท้อนการโจมตีได้นะคนดู นี่เด ยืนสอยยืนยิงชิวๆอ่ะบอกเลย ยืนยิงชิวๆยืนยิงชิวๆไปไหนไปไหนน้องตายดิ ฮิวฮิวไม่ต้องฮิว โอ้โคตรโกงตัวอะไร ฝั่งเราแม่งโกงจริง ฝั่งเราแม่งมีตัวโล่ตั้งหลายตัวคนดู นี่ยัดยัด ก็มาดิก็มาดิเงี้ยเงี้ยก็มาดิเงี้ยเงี้ยก็มาดิเงี้ยเงี้ยร่วง มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว โล่มดโล่มดคนดู สวยครับพี่อ้าวเปิดตัวเพิ่มนี่ครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เปิดแก๊งสามชาติสักหน่อยคนดู เอาดิเอาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ แก๊งสามชาติโอ้โหโคตรตึง นี่ยืนยิงชิวๆได้เลยนะนี่คนดูอย่างงี้ เพื่อเราคอยฮิวแบบแหลมๆ ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวจะจบเกมละ สวย โหตั้งใครมันตั้งป้อมยิงวะ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ยเกือบลบไม่ทัน อ๋อตัวนี้ไอตัวที่มันเดินไปอยู่เนี่ยมันมีตอนมันตั้งป้อมยิงได้โอ้โหชนะอีกแล้วเหรอ <laughs> ชนะไวจังเลยวะคนดู เฮ้ What the hell man What the hell is that man เอาว่ะเอาว่ะตึงเปรี้ยอยู่นะตึงเปรี้ยเลย เฮ้ยได้รับของกดเคมรับของเลยหุยอะไรอะอวตาร โอ้ได้ของเพิ่มโอเคสวยครับพี่ level up อีกแล้ว hunter แล้วได้ตัวไหนมาใหม่ไหมเนี่ย ไอผมว่าผม แหมไอตัวนี้มันตึงอยู่ว่ะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ผมไปอยู่ไหนแม่งแบบโอ้โห เละ ฝั่งเรานะชนะไม่ใช่ฝั่งมัน <laughs> ไปลุย <coughs> อีกสักรอบหนึ่งนะคนดูนะโคตรตรึงโคตรตรึงตอกสดๆเสียบสดๆเลยดิหนุ่ม เอาว่ะเอาว่ะ ไปดีครับไปดีครับ มารอบนี้เราจะเลือกตัวไหนดีนะคนดู ช่วยพี่แนะนำสิ เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่านี่เหมือนเดิม Sentinel เราไหม นี่ Sentinel แล้วแหละตึงสุดแล้วตอกสดๆเสียบสดๆเลย นี่เจอก็คนแล้วนะรอบนี้นะคนดูนะมันโคตรช่าอย่างเงี้ย เอาไงเอาไงลูกพี่เอามาโลด บอกเลยมันต้องบวกแล้วแหละนะทีนี้ Sentinel สายยิงโอ้มีเจไดด้วยว่ะเจไดเวล16ว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้ยเราเวล5เองคนดู ตอนนี้เจอคนนะคนดูนะดูจากทรงแล้วนี่ ก็ไปเปิดโล่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆตัวฮิวไว้ก่อนแล้วนะทีนี้ ไปยิงถึง20ก่อนคนนั้นชนะนะคนดูนะ มันเป็นแบบ team deathmatch นะ เอาว่ะเอาว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วตื่นเต้นมา นี่จบก่อน4 นาทีนะเกม เสียบสดๆเสียบสดๆเสียบสดๆ เสียบสดๆเสียบสดๆ เอาดิ เสียบสดๆเสียบสดๆโอ้ผิวผิวผิวซะด้วยเอ้ย มันผิวมันผิวมันผิว สวยสวยสวย สวยสวยสวยโอ้โหไอ้นี่โคตรผิวโคตรผิวมึงแตกไปดิ แตกไปดิแตกสามไม่ดิโอ้ผิวเหรอน้อง ผิวเหรอน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะบอกก่อน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งมาลอยหลังปะโถเอ้ยเจอคนมารอบนี้เจอคนตรึงด้วยนะเจไดโคตรตึงอ่ะรอบนี้ เปิด skill มาแล้ว เฮ้ยรอทีมสักหน่อยดีกว่าว่ะคนดูเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวแตกนะนี่ เอาว่ะเอาว่ะ ลุยเลยเด้อ้าว อ้าวตายนั่นน่ะแม่ยังผิววิ่งยังผิว ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ไปโดดซะหน่อยโอ้โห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  อ้ากูล่วงโอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เจไดมันผิวจังวะเจไดมันผิวนะเนี่ยคนดูดูดิโอ้โหเจอคนมารอบนี้ อย่างผิวอย่างผิวต้องตามหน่อยครับคนดูนะต้องดักนั่นว่าแล้วเจไดแม่งผิวจัดเลยว่ะ เอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหแม่งตีโคตรแรง <laughs> เฮ้ยเจไดมันโหดจังวะฝั่งมันอะ เอาว่าไป โอ้มันเป็นงานเจไดมันเป็นงาน เจไดมันเป็นงานซะด้วยนะคนดู โอ้ สวยสวยยิงมันให้ตายเพื่อน โอ้โหเยี่ยมยิงมันไม่ตายเลยคนดูเฮ้ยเจไดมันโหดจังวะ Come on bro กระโดดหย่องๆเลยนะไอ้หนุ่ม เอาว่ะเฮ้ยผมตั้งปุ่มบ้างตั้งปุ่มกระโดดบ้างคนดู ทำแบบมันบ้างเออ ก่อนตายโอ้ยหายนั่นมันกระโดดวาร์ปกลับไปอีกแล้ว ไอเจไดนี่แม่งโหดจังวะ งุนยินแล้วนี่นะ โอ้ทีมเราแม่งโดนเก็บรัวๆเลยว่ะ เอาวะเอาวะโอ้โหแม่งโหดอยู่นะ เก็บไปนี่ก่อนไอตัวยิงง่ายๆก่อนนี่ เจไดเราค่อยไล่มัน แม่งผิวแม่งผิวจัดเลยอ่ะคนดู โอ้มันเป็นงานมากเลยนี่เจไดคนดูรอบเนี้ย เอาดีเอาดี ว้ากูแพ้ <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยกันสำหรับตัวเกม Star Wars Hunter นะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับไปโหลดกันมาเล่นได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับแต่ต้องย้าย VPN ไปที่ย้าย store ไปที่ออสเตรเลียนะถึงจะโหลดเกมนี้ได้นะครับ อีกหนึ่งเกมที่สนุกนะ ส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Watch 2 Roblox ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วถึง 300,000 คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติถูกกว่าในเกมอีกนะครับถ้าเติมกับ Richman Shop เนี่ย ถูกกว่าในเกมอีก 5-10% เลยนะครับท่านผู้ชมนะไปเติมก็ได้นะครับที่เว็บ Richman Shop นะและเกมอื่นก็มีให้เติมอย่างเช่นตัวเกม Roblox นะมี Roblox Gift Card ให้เลือกเติมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะไม่ต้องไปเดินซื้อถึงเซเว่นแล้วนะรอบนี้นะเติมที่ Richman Shop ได้เลยนะครับเติมถูกเติมดีเติมไวเติม24ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานนะครับยัง 300,000 คนโดยเว็บเติมเกมราคาถูก Richman Shop ครับสำหรับวันนี้มีโค้กตัวเล็กก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึงโอ้ยเกมแม่งตึงจัดเลยว่ะพี่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว